ตอนนี้เดินทางมาถึงที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนา นี่ทางเข้ามาก็พอสมควรนะครับ
พอสมควรคืออะไร
ฝนตก
<chuckles>
<laughs>
แต่ทางสะดวกดีมากเลย
อืม
ทางแบบรถสวนกันสบาย
เรียบกิ๊บ
ทางเรียบกริบ ทางลาดยาง
ยัง ยังไม่เจอหลุมเลยนะฮะ วันนี้
คนขับโดน ต่อต่อยไม่มีแรงพูด
โดนต่อต่อยข้างหลัง
ขับรถอยู่ดีๆ ต่อเข้ามาต่อยเฉย <chuckles>
อืม
อีกสามร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
นั่นไง สิริเขาบอกก่อนเลย
ไกล
อุทยาน ภูเขาอะไรนะลอยน้ำอ๋อมีด้วยเหรอครับ มันมีภูเขาลอยน้ำด้วยนี่ไงที่ทำการอุทยาน เดี๋ยวเดินทางมาถึงแล้วครับ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
โอเค โอเค <laughs> เบี่ยงอีกน้อยหนึ่งทางออกห้ามเข้า
<chuckles> อุทยานแห่งชาติศรีลานนา
โอ้ประมาณนี้
นี่ไง
ครับอันนี้ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ
ดูสถานที่ที่จะจอดนอนหรือกางเต็นท์
เออ ที่จะจอดหรือกางเต
มุ่งห็น้าทางตะวัน
นท์
เลี้ยว
ออก
โอ
ซ้าย
แล้วเลี้ยวซ้าย
้นี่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 เลี้ยวซ้ายนี่
เลี้ยวขวา
โอ้แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้
ครับเขาจบไปแล้ว
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเค อื
อ๋อ
ม
แล้วเขาก็ให้เลี้ยวซ้ายอีกทีใช่ไหมพ่อ
ประมาณนี้ ครับข้างหน้านั่น
อ๋อ เดี๋ยวไปดูก่อน
อ๋ออันนี้คล้ายๆเป็นฝายน้ำล้น
อืม
ถ้าน้ำมันล้นก็จะล้นออกไปนี่ โอ้ นี่ไงเขื่อนแม่
อืม
นี่ครับวิวน้ำเขื่อนเลย ใช่ครับไปก่อนเดี๋ยวไปดูที่กลางก่อนนะครับ โอ้เป็นสำนักงานอยู่บนนู่นน่ะ
เนี่ยพอ ขับตรงนี้ก็
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ถ้าถ้าเขาบอก เขาบอกถ้าตกลงปรงใจจะพักก็ให้ย้อนกลับไปตรงป้อมเมื่อกี้
อืม
ไปชำระค่านอน
ใช่ใช่อ๋อเป็นที่ทำการนี่ไง
อ๋อ เป็นแบบนี้ มันไม่เหมาะอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมีข้างบนอีก
มีแค่ตรงนี้ ที่ทำการอุทยานข้างบนเหมือนเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่อ่ะนู่นอ่ะขึ้นไป เมื่อกี้ไปดูที่พักตรงที่ทำการอุทยานมาแล้วค่ะ จะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆ แล้วก็เราก็ต้องกลับมาตรงจุด ที่จะเข้าอุทยที่จะเข้าไป อุทยาน ตรงจุดนี้เราก็ต้องมาชำระค่าบริการตรงจุดนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้ทางเจ้าหน้าที่เขาให้ไปชมดูก่อนว่าเออจะพักไหม แล้วก็ถ้าเราจะพักเราก็ขับรถกลับมาชำระค่าบริการตรงจุดนี้ค่ะ วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมาพักที่ อุทยานแห่งชาติศรีลานนาค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ตรงนี้อยู่บน เขื่อนแม่ฮัด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขื่อนแม่ฮัดนี่เขา ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยค่ะ เป็นเขื่อนใหญ่เลย เขามีการล่องเรือ มี ชมวิว มีแพให้พัก ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจจะมาพักที่แพก็สามารถจองมากับ ทางอุทยานได้ค่ะ ที่หน้าเพจอุทยาน ก็จะมีหลายราคาค่ะ ตรงนี้เป็นที่ทำการอุทยาน แล้วก็ตรงถัดจากที่ทำการอุทยานติดๆกันเลยค่ะ จะเป็นจุดที่ให้ชาร์จไฟ ให้ชาร์จโทรศัพท์หรือว่า หุงข้าวได้ค่ะ จะเป็น แท่นชาร์จแบบนี้ที่ตู้นี้ค่ะ ค่าบริการในการกางเต็นท์ก็ จะคิดค่าบริการกางเต็นท์กับจอดนอนเท่ากันคนละ สามสิบบาทค่ะ ส่วนค่าเข้าอุทยาน ก็ผู้ใหญ่ก็ ยี่สิบบาท รถยนต์คันละ สามสิบบาทค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดให้กางเต็นท์ทั้งหมดเลยค่ะ ก็กางได้หลายสิบหลังอยู่ค่ะ จะมีม้านั่งให้นั่งรับประทานอาหารชมวิว แล้วก็มีถังขยะไว้บริการค่ะ แล้วก็จะมีทางลงไปห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าอยู่ ตรงติดกับลานกางเต็นท์เลยค่ะ ตรงจุดลานกางเต็นท์ แต่ว่าลานกางเต็นท์จะ เอารถลงไม่ได้ เพราะจะเป็นหลั่นเขาลงมา เพราะฉะนั้นต้องจอดรถไว้ตรงข้างด้านบนที่พวกซองลองเที่ยวจอดค่ะ แล้วก็ขนสัมภาระลงมานิดเดียวค่ะ อันนี้เป็นทางเดินไปห้องน้ำ ลานกางเต็นท์ข้างล่างก็มีนะคะ เขากำลังปรับปรุง ยังเป็นดินลูกรังอยู่ น่าจะกำลังจะปลูกหญ้า ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำผู้หญิงกับห้องน้ำผู้ชายอยู่อาคารเดียวกันแต่แยกฝั่งค่ะ จะมีอ่างล้างหน้า มีกระดาษทิชชู่ให้ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำกับห้องสุขาแบบชักโครกทั้งหมดสามห้องค่ะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ห้องน้ำเก่าแต่ก็สะอาดค่ะ ห้องน้ำสะอาดเลย ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็น ที่ให้ล้างภาชนะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสายยาวๆไว้ให้ต่อ ให้ต่อน้ำไปใช้ที่รถได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ล้างภาชนะค่ะ ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ได้หลายสิบหลังอยู่ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเน้นมาพักที่แพที่เขื่อนกันมากกว่าค่ะ จะไม่ค่อยมีคนมากางเต็นท์เท่าไหร่ เขาจะมีไม่มีไฟให้พ่วงใช้ค่ะ มีแต่ตรงที่แจ้งไปเมื่อกี้ว่าสามารถชาร์จหรือโทรศัพท์หรือหุงข้าวได้ค่ะ แต่ว่าไม่สามารถดึงปลั๊กพ่วงมาใช้ที่ลานได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ